สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับวันนี้สบายสบายสไตล์วันอาทิตย์นะครับ ก็อย่างเช่นเดิมนะครับ จากปกติเนี่ยเราจะมาพูดคุยกันนะครับในช่วงวันหยุดหยุดสุดสัปดาห์ในช่วงยามบ่ายของวันอาทิตย์นะฮะกับเต็นท์เมืองใหม่ออโต้คาร์นะครับอยากสอบถามว่าเต็นท์เมืองใหม่อยู่ที่ไหนก็ปากซอยสุขุมวิทสามสิบนะครับ ริมถนนสุขุมวิทเลยนะครับเมืองใหม่มาบตาพุธนะฮะใกล้กับธนาคารกสิกรไทยนะครับก็จะมีแอดมินเพจก็จะมีผมถากรนะครับ จอสนะครับหรือปั๊ปเปิ้ลแล้วก็คุณหมูหวานนะครับแต่วันนี้ก็มาในอีกรูปแบบหนึ่งที่จะมานำเสนอในข้อมูลที่เป็นประโยชน์อย่างน้อยก็เป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ชมหลายๆท่านแล้วก็พี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับในการเช่าซื้อรถยนต์ จะมาในหัวข้อที่หลายๆคนนี่เป็นเป็นคำถามยอดฮิตซึ่งผมได้จัดทำเพจขึ้นมาเพจหนึ่งในชื่อว่ารถมือสองระยองบายเมืองใหม่ออโต้คาร์นะครับในการจำหน่ายรถยนต์นะฮะโดยที่ท่านผู้ชมที่มีโครงการเช่าซื้อรถยนต์สามารถเข้าไปดูได้ นะครับ ครับมีคำ <laughs> สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ย้ำอีกทีนะฮะในเพจรถมือสองระยองบายเมืองใหม่ออโต้คาร์นะครับ ก็เป็นอะไรที่ว่าคุณผู้ชมสามารถเข้าไปเลือกชมรุ่นแต่ละรุ่นนะครับเรามีโปรอะไรท่านผู้ชมจะใช้รถ รุ่นไหนเหมาะกับงานของท่านนะครับหรือ ซื้อเป็นรถคันแรกในสนนราคาที่ไม่สูงนักนะครับผ่อนง่ายเบาๆราคาไม่สูงนะครับ กำหนดกฎเกณฑ์รายจ่ายต่อเดือนแล้วนะครับแต่มันมีอีกภาคหนึ่งที่ในเพจที่ผมจัดตั้งขึ้นมาเป็นคำถามนะครับ เช่นว่า นะครับถามกันเข้ามาว่าผมติดแบ็คลิสต์หรือติดแบ็คลิสต์จะออกรถได้หรือไม่นะครับ ก็ง่ายๆนะมีเป็นคำถามยอดฮิตนะครับซึ่งผมเองเนี่ยอยากจะ ชี้แจงกับทุกๆท่านที่หลายๆท่านที่ สอบถามกันเข้ามานะครับผมอาจจะต้องยกตัวอย่างแต่ก่อนอื่นนะครับในคำถามที่ว่า ติดแบ็คลิสต์ออกรถได้ไหมซึ่งในระบบที่ผมตั้งไว้เนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของกฎเกณฑ์ของทางสถาบันการเงินหรือไฟแนนซ์นะครับเมื่อท่านถามเข้ามานะติดแบ็คลิสต์ออกรถได้ไหมในระบบก็จะตอบท่านว่าไม่สามารถเช่าซื้อได้ให้หาผู้เช่าซื้อแทนนั่นเป็นในเรื่องของกฎเกณฑ์และเงื่อนไขของไฟแนนซ์โดยปกติทั่วไป นะครับแต่ไม่ต้องกังวลนะครับในเรื่องนี้นะครับซึ่ง การติดแบ็คลิสต์หรือที่เขาใช้คำว่า บี แอล หรือติดบูโรนั่นเองนะครับแต่ละท่านก็จะติดไม่เหมือนกัน นะเช่นติดเรื่องบ้าน เรื่องรถยนต์นะครับคืนรถนะฮะคืนรถมอเตอร์ไซค์นะครับติดบัตรเครดิตต่างๆไม่ต้องกังวลนะฮะทุก ทุก อย่างล้วนแล้วแต่สามารถมีทางออกเสมอเนื่องจากว่ามันจะมีทั้ง ไฟแนนซ์แล้วก็ลิสซิ่ง ซึ่งในการติด บูโรพวกนี้เนี่ยซึ่งทางผมเองนะครับหรือทางเต็นท์เองหรือที่ไหนๆก็ตามแต่ก็ไม่สามารถที่จะตอบได้ชัดเจน นะฮะมันเป็นเงื่อนไขของแต่ละบุคคลนะครับแต่ที่สำคัญนะฮะแต่ละเคสเนี่ย ก็ยังมีช่องทางที่สามารถจะทำให้ท่าน เช่าซื้อรถยนต์ได้ นะครับเพียงแต่ว่า ก็อยากจะบอกว่า แต่ละเคสเนี่ยเวลาท่านถามเข้ามาในเพจเนี่ยซึ่งบางท่านอาจจะไม่กล้าเปิดเผยข้อมูล ผมบอกเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับหรือพี่ๆน้องๆนะฮะในการสอบถามเข้ามาในเพจนะฮะ ผมอาจจะขอ เบอร์ติดต่อกลับเลยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่อยากให้พูดคุยกันในเพจ นะครับเนื่องจากว่ามันเป็นส่วนของแต่ละบุคคลนะครับและเพื่อผมขอเบอร์โทรศัพท์แล้วเนี่ยหรือทางเจ้าหน้าที่แอดมินเนี่ยเขาขอเบอร์โทรศัพท์แล้วเนี่ยก็คาดหวังเป็นอย่างยิ่งครับคุณผู้ชมครับ แต่ละท่านที่ติดเนี่ยอยากได้ข้อมูลที่ชัดเจนแล้วก็ข้อมูลที่ ถูกต้องนะฮะว่าท่านติดแบบนี้อย่างไรติดคืนรถยังไงนะครับ ถ้าแอดมินแต่ละคนที่ของผมนะครับที่ท่านปรึกษาเข้ามาเนี่ยเขาจะอยากจะถามเจาะลึกลงไปเนี่ยเพื่ออะไร เพื่อหาข้อมูลที่จะช่วยเหลือท่านในการเช่าซื้อรถยนต์นะฮะ อย่างน้อยเนี่ยก็จะมีช่องทางเช่นยกตัวอย่างนะครับ ท่านอาจจะติดบูโรจริงนะครับไม่อาจจะไปซื้อทางด้านไฟแนนซ์ได้ แต่ก็มีนะครับบาง ที่ที่ที่เรียกว่า leasing นะครับอันนี้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับเพราะก็สามารถที่ให้ท่านเช่าซื้อได้ เพียงแต่ท่านเราขอข้อมูลเบื้องต้นอย่างชัดเจนแต่นี้พอผมพูดถึง leasing นะครับในแต่ละ leasing เขาก็มีเงื่อนไข ยกตัวอย่างนะครับถ้าท่านติดแล้วเนี่ยท่านไม่สามารถเช่าซื้อผ่านไฟแนนซ์ได้นะครับในเรื่องของเงื่อนไขของ leasing เนี่ยอย่างน้อยหนึ่งนะครับ อย่างน้อยนะครับหนึ่งก็จะต้องมีในเรื่องของ ค่าสัญญานะครับที่ท่านจะต้องเตรียมไปเลยนะครับหรือค่า รายละเอียดในเรื่องของการทำประกันภัยนะครับส่วนเรื่องนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงนะท่านผู้ชมอยาก สอบถามอย่างละเอียด ติดต่อเข้ามานะครับกับแอดมินของผมผมตอบได้เลยว่ามีทางออกให้ท่านแน่นอนนะครับ ซึ่งหลายๆท่านเนี่ยก็ไม่ต้องถอดใจนะผมพยายามจะบอกหลายๆที่หลายๆท่านว่าในการเช่าซื้อเนี่ยมีทางออกเสมอมีทั้งไฟแนนซ์ทั้งลิสซิ่งทั้งอะไรต่างๆนะครับเพียงแต่ว่าไม่อยากให้ไปท้อนะฮะ พอจะเป็นข้อมูลให้ท่านผู้ชมได้บ้างบ้างบ้างมากน้อยแล้วหรือยังนะครับก็ผมก็เลยจัดทำรีวิวนี้ขึ้นมานะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมนะครับหรือพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับ ได้สอบถามกันเข้ามานะครับอย่างน้อยก็เป็น ข้อมูลหนึ่งหรือเดี๋ยวผมอาจจะยกตัวอย่างให้มีลูกค้าท่านหนึ่งนะครับผมอาจจะไม่ขอเอ่ยนาม เช่น เขาส่งมาเลยนะครับว่า ดิฉันติดแบ็คลิสต์สามารถเช่าซื้อได้ไหมนะครับ ผมก็เลยถามกลับไปว่า ติดเกี่ยวกับอะไร ท่านนี้ลูกค้าท่านนี้บอกว่า ไม่ได้ส่งมอเตอร์ไซค์มาสองงวด งวดถอยหลังไปล่าสุดนี่เองผมบอกไม่เป็นไรอันนี้ยังพอไปได้นะครับเพียงท่านเข้าไปส่ง ให้ครบตรงงวดเขาเพียงเท่านั้นก็เช่าซื้อได้แล้ว นะครับอันนี้เป็นข้อมูล นิดนึงที่หรือเป็นข้อมูลเบื้องต้นที่บางท่านยังไม่เข้าใจนะฮะในเรื่องของ การติดบูโรหรือแบ็คลิสต์นะครับเพียงแต่ว่าบางทีท่านอาจจะ ไม่ได้ส่งหรือล่าช้าไปนิดนึงนะครับมันมีวิธีแก้เสมออันนี้เพียงยกตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างเท่านั้นนะครับเพียงท่านติดต่อเข้ามานะครับหลายๆท่านนะครับก็ อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับเรายินดีให้คำปรึกษาเสมอนะครับกับเมืองใหม่ ออโต้คาร์นะครับ ก็ ท่านใดมีคำถามนะครับ อย่างน้อยเนี่ยผมอาจจะตอบไม่ชัดเจนแต่ผมก็จะไปหาข้อมูลมาให้ท่านเพียงท่านทิ้งเบอร์ไว้ว่าท่านมีประสงค์อย่างนี้ท่านมีประสงค์ต้องการอย่างนี้ท่านติดแบบนี้ใช่หรือไม่นะครับผมยินดีนะครับแล้วก็ยินดีติดต่อกลับด้วยนะครับเพียงแต่ท่านติดต่อให้เบอร์ฝากเบอร์ฝากไลน์กันเข้ามาในเพจนะครับ ขอย้ำอีกสักครั้งหนึ่งนะในเพจผมนะครับรถมือสองระยอง by เมืองใหม่ออโต้คาร์นะครับซึ่งรถของผมวันนี้เราจะไม่ได้กล่าวถึง เรื่องรถยนต์เลยนะครับแต่ผมก็จะมีรีวิวในวันธรรมดาในเรื่องของรถสวยๆนะครับราคาย่อมเยาตั้งแต่ราคา สูงไปยันราคาที่ท่านจับจับต้องได้นะครับก็ท่านใดมีข้อมูลก็ นะครับติดต่อเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมถามแอดมินก่อนมีท่านใดสอบถามกันเข้ามาบ้างไหมฮะ
ยังไม่มีค่ะ
นะครับก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับกับ เพจรถมือสองระยอง by เมืองใหม่ออโต้คาร์นะครับ นะแล้วตอนนี้ผมมี ติดตามดูรถสวยๆได้นะครับใน ช่อง Channel YouTube นะครับ เอ็ม เอ ซี ระยองนะครับผมก็จะมี รถสวยๆหรือว่าข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากกับคุณผู้ชมนะครับ มีคำถามอะไรไหมครับ
ยังไม่มีค่ะ
ยังไม่มีนะครับ
พี่มีอะไรจะพูดต่อไหมคะ
ก็ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับในเรื่องและและยิ่งช่วงนี้นะฮะก็เข้า โควิดรอบสองรอบสามแล้วนะ โควิดรอบที่สามแล้วก็ก็ขอฝากกันไว้ด้วยนะครับก็งดการไปในพื้นที่เสี่ยง นะครับแล้วก็งดการทำกิจกรรมที่ทำให้เกิดความเสี่ยงในการติดเชื้อเพราะ ตัวนี้นี่ติดง่ายแล้วก็เป็นหนักมากด้วยนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วส่วนในเรื่องของการเช่าซื้อผ่านทางออนไลน์นะครับผมยินดีให้ข้อมูลกับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ซอกไหนซอกซอกไหนมุมไหนของรถที่ท่านชื่นชอบที่ท่านติดตามมาในเพจหรือในช่อง Channel YouTube นะครับ ผมยินดีส่งข้อมูลนะครับกับรถของท่านในการเช่าซื้อส่งเอกสารเข้ามาเราจะพิจารณาให้ท่านเบื้องต้น เพื่อง่ายนะครับในการ อสอบถามข้อมูลหรือการเช่าซื้อ หลังจากนั้นนะครับนัดหมายกันเข้ามานะครับผมมีราคาพิเศษให้ นะครับถ้าท่านติดตามในเพจหรือในช่อง YouTube Channel ของผมนะครับ ก็ถ้าท่าน ติดปัญหาเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับในการเช่าซื้อยินดีให้คำปรึกษานะครับกับผมถากรบุษยพักษ์นะครับแล้วก็ คุณป้าเปิ้ลนะคุณหมูหวานในทีมงานนะครับ หากว่าไม่มีอะไรในรีวิววันนี้ก็ ขอให้เป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมได้ไม่มากก็น้อยหรือผิดพลาดประการใดนะครับก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ส่วนเดี๋ยวเราไปพบกันในรีวิวหน้านะครับก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมานำเสนอซึ่งวันนี้นะครับก็ ขอเพียงเท่านี้นะครับและเดี๋ยวเราครับผม
อ่าคุณสายชนถามมาว่าผมติดบัตรเครดิตของ Easy Buy ไม่ได้จ่ายมาหนึ่งปีแล้วออกได้หรือเปล่าครับ
คุณสายชนนะครับติดต่อเข้ามาเลยฮะทิ้งเบอร์ไว้เลยเดี๋ยวผมติดต่อกลับ นะครับมีทางออกครับคุณสายชนเป็น เขาเรียกว่าภูมิลำเนาถิ่นฐานอยู่ที่ไหนครับ เท่านั้นเองแล้วก็ทิ้งเบอร์ไว้ นะครับและเดี๋ยวผมติดต่อกลับไม่ใช่ปัญหาครับผม นะครับ มีอะไรอีกไหมฮะ
ยังไม่มีค่ะ
นะครับยินดีให้คำปรึกษาครับพี่สายชนนะครับกับหลายๆท่านนะครับ ก็เดี๋ยวฝากกันไว้ด้วยนะครับวันนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวพบกันในรีวิวหน้ากับข้อมูลข่าวสารดีๆกับผมถากรแล้วก็เต็นท์เมืองใหม่ออโต้คาร์วันนี้ขอลาไปก่อน
พี่ฝากเบอร์พี่ไว้ก็ได้นะคะ
อ๋อ ฝากเบอร์ผมไว้ก็ได้นะครับศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ แปด สอง เก้า แปด สองนะครับผมจอสนะครับ ก็วันนี้เพียงเท่านี้นะครับกับรีวิวนี้นะครับก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ